ใหญ่แบบใหญ่ ถังแช่ขนาดใหญ่สุดขนาดเล็กสุดนะใส่ขอบกระบะมันจะเป็นยังไงใช่ไหมทุกคนเดี๋ยววันนี้แอดมินทำคลิปอีก อี พี หนึ่งต่อให้แล้วกันเนาะ
เพราะว่าต้องการเดินทางเหมือนคอมเมนต์นี้นะ เดินทางพกพาแล้วก็ใช้ผ้าใบปิดขอบกระบะพอดีเดี๋ยวเทียบให้ดู
ใหญ่สองร้อยลิตรไปแล้วทุกคน สองร้อยลิตรโอ้โหน้องมีความใหญ่มากนี่วางประมาณนี้ได้พอดีนะทุกคนสองร้อยลิตร อันนี้แปดสิบลิตรนะทุกคนแปดสิบลิตร จะประมาณนี้นะจะพ้น พ้นไม่เอ่ย ก็ถือว่าสูงเกินขอบอยู่นะแปดสิบลิตรเนาะ สูงเกินขอบกระบะสิบลิตร น้องเล็กน้องกลางหกสิบลิตรน้องกลางตูดไปเลย หกสิบลิตรประมาณนี้โอ้ถือว่าหกสิบลิตรเนี่ย ถึงไหมหกสิบลิตรคือ พอดีขอบเลยนะหรืออาจจะเตี้ยกว่าขอบนิดนึงนะแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมันไม่เท่ากันนะทุกคนลองไปวัดขนาดดูนะแต่ประมาณนี้เลยหกสิบลิตร ไม่สูง ไม่สูงเกินขอบกระบะ สิบลิตร ไปน้ำแข็งหนึ่งกระสอบนี่คือสี่สิบลิตรนะ ประมาณนี้ทุกคนสี่สิบลิตร ยี่สิบห้าลิตรน้องเล็กเล็กสุดนะทุกคน นี่ประมาณนี้ถ้าเทียบกับขอบกระบะ ขอบกระบะขอบกระบะ เล็ก เล็กเลยเล็ก ประมาณนี้ทุกคนถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะสามารถคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวแอดมินทำคลิปตอบกลับให้เด้อพิกัดด้านล่างนะ
และนอกจากขนาดที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะ เราสามารถสั่งผลิตได้ถึงสูงสุดนะ แปดร้อย ลิตรเลยนะทุกคน สามารถพูดคุยได้ในคอมเมนต์นี้เลยเด้อ